พาชมกรงนกเขาใหญ่กึ่งเลี้ยงกึ่งพาต่อครับ ใบแรกทรงฟักทอง หัวไม้พยุงดำแดง กรงที่สอง ทรงแอปเปิลหรือทรงเท้าช้าง กรงที่สามนะครับทรงแอปเปิลหรือทรงเท้าช้างครับ พรุ่งนี้ออกเดินทางแน่นอนครับ อาจารย์ ที่สั่งไว้นะครับ รอรับได้เลยครับพรุ่งนี้ นะครับเดินทาง3กรงนะครับ พร้อมออกเดินทางแล้วครับ3ใบครับพรุ่งนี้ใบแรกนะครับ ไป อำเภอระโนดนะครับ จังหวัดสงขลาครับ ใบนี้นะครับมีผ้าคลุมกรงด้วยนะครับ ผ้าคลุมกรงสีสวยมากครับ เนื้อผ้าดีครับ แล้วก็มีถาดนะครับ ถาดรองพร้อมสปริงครับ แล้วก็หัวไม้พยุง นะครับ และ ถ้วยน้ำถ้วยอาหารครับ พรุ่งนี้ออกเดินทางครับ อาจารย์ที่อยู่ทางสงขลานะครับ จังหวัดสงขลารอรับได้เลยครับ ส่วนใบนี้ไป อำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับใบนี้มีถาดรองแล้วก็มีถ้วยน้ำถ้วยอาหารนะครับ มีส่งเท้าช้างครับ ใบนี้ก็ ไปที่เดียวกันกับใบนี้ครับ อาจารย์คนเดียวกันครับสั่งมา2ใบ นะครับ มีถาดรองนะครับ พร้อมสปริง แล้วก็ ถ้วยน้ำถ้วยอาหารครับ พรุ่งนี้ออกเดินทางแน่นอนครับ อาจารย์ที่สั่งไว้นะครับ ก็รอรับได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ